ครับเฮียนี่ก็เป็นลำโพงในบ้านนะครับ
ก็กลางแจ้งก็ได้ฮะ
เยอะ กลางแจ้งก็ได้นะ
เป็นชุดที่ ขายดีเหมือนกันขายดีที่สุดเหมือนกัน
<laughs> ใช่ ครับผม
ชุดขายดีหมดเลย
ครับผม
เฮียต้อยก็ใช้ไม้ particle เนื้อแข็งอ่ะเป็นไม้เนื้อแข็งอ่ะเป็นไม้ชุดที่ทำ15
ครับ
BV เหมือนกันไม้ตัวเดียวกันนะ
ครับผม ครับผมอันนี้15 นิ้ว
ดอกนี่เป็นแบรนด์ NAKACHI นะดอกก็คือดอก15นิ้วแม่เหล็ก160มิลดอกนี่ลูกค้าเฮียต้อยใช้ตัวเดียวกับ15
ครับผม
BB Order 6 อะตู้เบสฮะ
อ๋อครับผมก็คือตู้เดียวกันนะครับตู้เดียวกันดอกเดียวกันนะครับผม
ดอกเฮียต้อยใช้ดอกตัวเดียวกันนะ 15 กระดาษแข็งแล้วก็แม่เหล็ก160มิล
ครับ
ก็เป็นจอ ตะแกรงเหล็กโค้งๆนะแบรนด์ NAKACHI
ครับตะแก รงเหล็กโค้งนะครับเป็นต้องบอกว่าลูกค้าว่าเป็นตะแกรงโค้งนะครับสวย
โค้งๆนะ โค้งแล้วก็แหลมจรวดนะ
ครับผม
แหลมจรวดก็แม่เหล็ก106 นิ้วครึ่งนะ
ครับผม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นพรีเมียมเลยเฮียต้อยเอาพรีเมียมส่งให้เลยลงไปเลยเป็นแอมป์วัตต์สูงๆนะ
อืม ครับ ครับผม
วัตต์ก็300วัตต์นะ
อืม
ก็ อันนี้รู้สึกจะ500วัตต์ดิ
อืม
500วัตต์เป็น EQ ฮะ
อ๋อมี EQ ให้
มี EQ ด้วย
มี EQ ปรับแต่งเสียงได้ด้วยครับตัวนี้
EQ ก็เป็นสีระเบิดนะเป็นสีแห้งช้าสีระเบิดนะ
ครับผมครับผม ครับผม
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค้างออเดอร์มากที่สุดเลยตั้งแต่ปีใหม่เพิ่งเสร็จแต่ลูกค้ารอฮะรอ 30กว่าชุดละ
เพิ่งจะเคลียร์ได้นะคือลูกค้าสั่งจองเยอะจนแบบเยอะมากใช่ไหมฮะ
เยอะมากก็ของเพิ่งเสร็จฮะ
ครับผม
ตั้งแต่ปีใหม่เสร็จเป็นรุ่นแต่ตอนนี้ก็ทยอยส่งลูกค้าแล้วเป็นรุ่นที่ลูกค้าจองเยอะมากเลยฮะ
อ๋อ ครับผมครับ อืมก็ราคาประหยัดด้วยใช่ไหมเฮียตัวนี้
ราคา 8ทั้งชุดนี้นะ 8,890 บาท
อืม
8,890 บาทฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะ
โอ้อันนี้ดีเลยเฮียคือลูกค้าชอบตรงที่
ก็ นะ ลูกค้าชอบ แบรนด์ NAKACHI เนี่ยเอาทุกอย่างขายดีหมดอ่ะนะเป็นชุดที่ขายดีฮะเป็นแล้วก็
ครับ <laughs> ครับ ครับผม
เดี๋ยวเรา ถัดมาอีกชุดหนึ่งต่อไปเลยนะพี่พจน์
ต่อเลยเฮีย
ต่อไปเลย
อันนี้ก็คือ8,000กว่านะเฮีย
8,890 บาทฮะ
8,890นะครับ
8,890 เขาเรียกชุดเป็นสีระเบิด157ฮะชุด 157 157ฮะแบรนด์
อืม157นะครับ
NAKACHI ฮะ
ครับผม
แบรนด์ NAKACHI
ลูกค้าชอบชุดไหนก็ทักมาได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับผม
อันนี้ก็เป็นชุดที่ขายดีฮะเป็นชุดที่เป็นตู้ห่อหนังนะ
ครับผม อ๋ออันนี้ต้องบอกลูกค้าว่าเป็นตู้ห่อหนังนะครับ
ห่อหนังขอบพลาสติกนะไอ้พวกขอบเฮียต้อยทำเองนะ
ครับผม ครับ
มุมก็เฮียต้อยก็ฉีดเอง เขาเรียกตู้นี่มันลึกนะลึกต้องรู้สึกจะลึก 50 มิลเมื่อกี้ไม่เอาตลับเมตรมาวัดตู้นี่ลึกฮะเบรกออกดีฮะ
นี่นะครับ ครับผม
เป็นดอก15 นิ้วนะดอกแม่เหล็กร้อยเป็นดอก400
15 นิ้ว
วัตต์
ครับผม
เป็นดอก400 วัตต์แม่เหล็ก155 มิลตะแกรงพลาสติกฮะตะแกรงพลาสติกแบรนด์ NAKACHI นะแบรนด์ NAKACHI
ครับผม
แบรนด์ NAKACHI ก็ power แอมบ้านนะแอมบ้านก็เป็น DK Music นะ ใช้ USB ได้ เล่นบลูทูธได้นะทั้งหมดเลยเนี่ยแอมทุกตัวนะเดี๋ยวนี้ใช้USB บลูทูธหมดแล้ว
USB บลูทูธได้หมดนะครับ
อันนี้ก็มีไมค์ให้2ตัวนะลูกค้า รูเสียบไมค์2ตัว เป็นแบรนด์ NAKACHI ชุดนี้5,990 บาทฮะเป็นชุด15 นิ้วนะ
ครับผม 5,900
5,990 บาทเขาเรียกว่าชุดห่อหนังนะ
ครับผม
5,990 บาทแต่ลูกค้าจะเปลี่ยนแอมก็ได้นะเป็นแอมตัวนี้
คือเราเปลี่ยนแอมเป็นแอมตัวนี้ก็ได้นะครับ
ได้ แต่ลูกค้าจะเปลี่ยนอันนี้วัตต์สูงหน่อย
ครับผม อืม
มันเริ่มเสียงจะแน่นขึ้นอีกแต่ว่าเรามาจัดชุดเราจะมาเอาตัวนี้มันไม่ได้ราคาสูง
ครับผม อืมอันนี้คือราคาที่เรา
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนแอมเป็นตัวนี้เป็นพรีเมียมเลยเป็นมี
ครับ
EQ ใช้ไม้ได้4ตัวเลยนะ ไปไม้ได้4ตัวลูกค้าเพิ่มตังค์อีกแค่ 1,000 บาทฮะ
อ๋อ
หนักแน่นเลยฮะหนักแน่นเลย
ครับผมก็คือ
ลูกค้าบอกเปลี่ยนได้เลยลูกค้าบอกทางที่ออฟฟิศบอก อยากเปลี่ยนแอมตัวนี้
จะเปลี่ยนแอมตัวนี้ก็ได้
เปลี่ยนแอมตัวนี้ก็ได้เขาเรียกว่า
นะครับ
รุ่น368นะรุ่น 368ก็เพิ่มตังค์อีก
ครับ
1,000 บาทฮะ
ครับผม
ลูกค้าเหมือนกันเลยฮะลูกค้าจะเปลี่ยนแอมก็ได้
ครับผม
ทั้งสองชุดนี่ราคาเดียวกันนะแต่นี่มันดอกปั้ม
อ๋ออันนี้สอง อันนี้ดอกคว่ำนะครับเดี๋ยวให้ดูดอก
ดอกปั้มต่อไปเลยพี่พศ
อ๋อครับผมได้
ต่อไปเลยต่
อันนี้ดอกคว่ำนะครับดอกคว่ำอันนั้นหน้าเปิดนะครับ
อไปเลย
ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับราคาเดียวกันนะครับ โอเคเฮีย โอเคเฮียโอเค เนี่ยครับก็คือ
ลูกค้าก็ราคาเดียวกันนะฮะราคาเดียวกันรุ่น
ราคาเดียวกันนะครับ
DZ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่น DZ นะลูกค้า
ครับผมครับ
สองใบเนี่ยดอกหงาย
ครับ
ดอกหน้าเปิดกับดอกคว่ำเนี่ยหน้าผ้าเนี่ยนะ
ครับผม
เป็นราคาเดียวกันเลยแต่แอมก็แอมตัวเดียวกันเลยราคา
เท่าไหร่
5,990 บาทนะราคา 5,990 บาทฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะตู้ก็ตู้เหมือนกันนะ
5,900 ครับผม ครับผม
ตู้ห่อหนังขอบพลาสติก
อืมครับผม
มุมพลาสติกนะหนาๆนะแบนๆ
หน้า
NAKACHI นะ
ครับผมแบรนด์ NAKACHI หน้าผ้านะครับตัวนี้นะครับ
เป็นหน้าผ้า เป็นดอกคว่ำ
ดอกคว่ำนะครับ
ลูกค้าถ้าจะสั่งบอกว่าเป็นรุ่น159ดอกคว่ำนะ
อืมครับผม
แต่ลูกค้าจะเปลี่ยนแอมก็ได้นะ
เหมือนกันเลยนะเฮียนะ
เหมือนกันนะลูกค้าเพิ่มอีกพันเดียว
ก็คือเปลี่ยนเป็นแบบ
เปลี่ยนแอมตัวนี้ก็ได้เป็นแอมเพิ่มอีกแค่พันเดียว
เปลี่ยนเป็นพรีเมียมนี่ก็ได้นะครับ
เป็นพรีเมียมเลยเสียงได้หนักแน่นๆนะลูกค้าถ้าจะให้เยต้อยมาจับเอาตัวนี้จับชุดราคามันจะสูงแต่ลูกค้าเปลี่ยนนะลูกค้าเปลี่ยนได้เลยเพิ่มอีก1,000 บาทเอง
ครับผม อ๋อ อันนี้ ครับผม ครับผมครับ
นะลูกค้า
โอเคครับเฮียอันนี้ก็คือ
ลูกค้าต่อมาเลย
ชอบชุดไหนก็บอกเฮีย
ต่อมาเป็นชุด 12เลย
อันนี้ก็คือชุดสุดท้ายนะครับเฮีย
สุดท้ายเลย12 นิ้ว
อันนี้12นะครับอันนั้น15นะครับผม15 นะครับ
15 นี่ชุด
15 12นะครับไล่มาจากชุดใหญ่มาหาชุดเล็กสุดนะครับ
ตัวนี้ชุดนี้ก็ 4,990 บาท 4,990ไม่แพงฮะฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะ
ครับผม ก็เป็น
ฟรีค่า
หน้าคว่ำกับหน้าเปิดเหมือนกันนะเฮียนะ
ใช่หน้าฟั่มกับหน้าเปิดลูกค้าเลือกได้เลยนะ
ครับผมอันนี้
บอกว่าเอาหน้าฟั่มหน้าเปิดฮะเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะ
ครับผมอันนี้ก็คือ
ครับเป็นชุดที่เป็นแอมตัวเดียวแอมตัวเดียวกันที่15 เนี่ยแอมตัวเดียวกันที่ต้อยใช้15ตัวเดียวกันนะ
เป็นลำโพงบ้านนะครับ ครับผม
ก็ บอกเด็กได้เลยฮะเอาหน้าเปิดหน้าฟั่ม 4,490 4,000
490 4,990สิเฮียใช่ไหม ราคาเท่าไหร่นะเฮียนะ
4,990 52 นิ้วหน้าเปิดหน้าปั้มราคาเดียวกันนะหน้าผ้าเป็นแบรนด์
4,400 อ๋อใช่
NAKACHI นะลูกค้า
ครับผม4,400
เอาจบไหม
ก็คือราคานี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ เป็นเขาเรียกลำโพงในบ้านนะเฮียนะชุด
นี่ลำโพงในบ้าน 12 นิ้วฮะ
อืม
ลูกค้าเลือกได้นะจะเอาหน้าเปิดก็ได้
ครับผม
หน้าคว่ำก็ได้นะ ลูกค้าเลือกได้เลยเป็นหน้าเป็นผ้าพลาสติกฮะ
ครับ ครับผม ก็คือไล่มาจากตรงโน้นนะครับ
ไล่มาเลย
15นะครับ15แล้วก็มา12นะครับ โอเคครับเฮีย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ